ดอกพอดีแกงเลยตอนนี้ เจ็ดดอกอยู่นี่ ผึ้งเลือดจ้ะ ดอกจุ่มเลย ตัดขาเลย ดอกแข็งๆ เลยจ้ะ วนบ่ถืก เลย ไป อุ้ย มันออกเป็นหมู่นี่ ผ่านได้นี่เห็ดอันนี้ ดอกนี่จ้ะ ผึ้งเขา ท้องเหลือง เห็ดผึ้งเขา อันเนี้ย เขาหัวยอง โอ้ย แข็งดีแฮง สวัสดีพี่น้องทุกๆ คนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันเช้าวันที่ 18 จ้ะพี่น้อง ตรงกับวันจันทร์เนาะจ้ะ พฤศจิกา 67 จ้ะ วันนี้ก็เข้าป่าจ้ะพี่น้อง เข้าป่าภูพระลานสูงเนาะจ้ะ อำเภอนาจ๋วย จังหวัดอุบล มากับลูกจ้ะมื้อนี้ พ่อใหญ่ขอนติดธุระเนาะจ้ะเนาะ สิโชคสิหมานบ่พี่น้อง มาตามหาเห็ดผึ้งเลือด ผึ้งเห็ดดินเห็ดหยังนี่ล่ะ สิโชคสิหมานกะบ่มื้อนี้ สิได้พอแกงบ่เนาะจ้ะเนาะ ไป ไปดูนำกันจ้ะพี่น้อง แตกแหงมันจ้ะ เป็นเห็ดผึ้งเลือดจ้ะ อีกดอกหนึ่ง อุ้ย ดอกยังงามอยู่ แห้งดอกนึง ดอกตะปุเลย อีกดอกหนึ่งอยู่ดิ พอแล้ว เห็ดผึ้งแดงขาลาย โอ้ย ดอกแข็งดีแฮง ติดอะ ตัดขาเลย ดอกแข็งๆ เลยจ้ะ วนบ่ถืก ดอกนี้ ดอกนี้ดอกหนุ่ม ผึ้งเลือดจ้ะ ดอกงามๆ เลย ผึ้งเลือด นี่ ยังบ่ทันเบิดได้พี่น้อง ได้ดอกงามๆ เลย โอ้ย แผกคู่เลย อีกสองหนึ่ง หน้าแดงจ้ะ เผิ้งดำจ้ะ เห็ดหน้าแดงจ้ะ เห็ดกอจ้ะ อุ้ย ก็แตกอะนะ เห็ดเผิ้งดอกสีชมพูตัวนี้ เผิ้งเลือดดอกนี่ ดอกแข็งดีอยู่จ้ะ เผิ้งแดงขาลาย อ๋อ กอจ้ะ เห็ดเผิ้งสีชมพู เผิ้งเลือดจ้ะ ดอกใหญ่เลย อุ้ย เสือมันเนาะ มันบ่ใหญ่ ดอกนี้งามๆ เลยจ้ะ เห็ดเผิ้งเลือดจ้ะ
เดี๋ยวนี้ไหม เดี๋ยวนี้
ไปละ กูเห็น
เดี๋ยวนะ ไปนำทาง
ตากล้องเห็นไหมก่อนบ่ได้เห็น
หยุด นั่งลง
โอ้ นี่ดิ โอ้ย ตาเนาะ ดอกงามอยู่นี่ นี่ สีแดงจ้ะ นี่ดอกนึงจ้ะ เป็นเลือดดอกงามๆ นี่ โอ้ย มาแดงชมพูจ้ะ หน้าแดงจ้ะ โอ้ย ขายาว อ่ะ ดอกนี้ก็สวยๆ เลย อันนี้เห็ดภูพระลานสูงหายากแฮงเลยพี่น้อง เมื่อก่อนนี่เต็มกะตา นี่เห็ดเผิ้งเขาทองเหลืองนี่แกงหวานดีนี่นี่ ดอกเห็ดนี่ บ่ได้ไปบ้านพระลานจ้ะ อันพระลานก็สิเห็ดข้าวดินก็สิหลายแน่ ก็สิพอได้อยู่นะพี่น้อง บ่ได้ค่อยได้ไป มันก็ไกลแน่ มันก็เราก็ติดธุระ หน้าแดงจ้ะ ติดกัน ดำบ่ ดำสองดอก พอแล้ว
แม่นี่เด้ อู้ ดอกแบบงาม
เออ
น่าเห็นน่ะ เด็กมัน
ดอกงามเลย
ว้า งามบ่นี่ โอ้
ก็ได้เนี่ย
แมงกิน มันไหนบ่
เออ แมง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อีหยังอะ
นี่ นี่ แมงจังซี่
ได้อยู่บ่
แมงกิน แต่ว่าดอกดีอยู่นี่ เห็นแมงมากินก็ใส่ได้อยู่นี่
มันกินนี่ ในด่างมันเนาะ
โอ้
คือได้
มันเฮ็ดให้หายาก โอ้ย มันตัวใหญ่ เด้ แต่แม่เห็นถอน เอาแบบงามเลย นี่สิล่ะ บุญ โอ้ย ซ้ำนี่ที่มันแกงแสบเนาะ จุ่มๆ เลยดิ
เดี๋ยวถ่ายหน่อยก่อน เอา
อู้ย เอาเป็นหมู่นี่ ผ่านได้เห็ดอันนี้เนาะ
ดอกงามเนาะ
เป็นขาวทองเหลือง ใครเห็นอีกบ่
บ่ บ่เห็น
สามดอกน่ะ สามสี่ดอก คุณเพิ่นเยอะไป คุณได้เห็นอยู่ เห็นดอกหนึ่งอยู่ เป็นขาวทองเหลือง เด้ นี่ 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 ดอกงามอยู่ ดอกบ่ใหญ่ เห็ดผึ้งขาวท้องเหลือง อันว่าเห็ดผึ้งขาวนี่แซ่บโลดนะ เดี๋ยวสิย่างไป ดอกนี่จ้ะ ผึ้งขาวท้องเหลือง จะดอกงามๆ เนาะ แกงหวานดีเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งแซ่บกันแล้วก็เห็ดผึ้งขาว อันเนี้ย ขาวหัวยอง โอ้ย แข็งดีแฮง พออีกเลยพี่น้อง อันออกใหญ่ๆ ดอกงามแฮง เก็บไว้ก่อน ยังเป็นทางเถิง
นี่แม่เลยหน่อย
นี่บ่ ออกโต้ทางเลยกัน โอ้ย หัวหลุดเลย หน่อยแฮง เอามาคักบ่เห็นเห็ดอันนี้เป็นมวลๆ ดอกนึงจ้ะ พอแล้วบ่นาง
พอแล้วดอกหนึ่ง
เออ เห็ดอันนี้ตัวนี้ ผึ้งเขาคือเก่า โอ้ย หลายดอกเติบเลยอ่ะ
โอ้ ท้องเป็นตัว
งามแฮง มา พอแล้ว พอแล้ว หกดอก เจ็ดดอกเลยอยู่นี่ ผึ้งเลือด ดอกงามๆ เลย
เก็บตัวคนก่อน
เอาตัวนี้ก่อนบ่ เนี่ยพี่น้องพี่
ตัวนี้ก่อนนะ
โอ้ย ดอกพอดีแกงเลยตัวนี้ เจ็ดดอกกินนี่
แล้วก็ตะกร้าลงเลย
พอได้แกงอยู่จ้ะมื้อนี้ บ่ได้หลายคือซุมื้อปานใด แต่ว่าพอได้อยู่ ไปหาเบิ่งเห็ดมาก่อน หามันออก งามแท้ เพิ่งแตะจ้ะ เก็บเอาเห็ด อัน ผึ้งเลือดดอกนึง ดอกสูง มันใหญ่ปานใดดอก แต่ว่ามันจูม เก็บดอกมันหันจะมาเห็นดอกนี่ มันจะมีเพิ่งแตะจ้ะ อีกดอกหนึ่ง เพิ่งแตะ อีกก่อน เพิ่งเข้าอีกจ้ะ สองดอกจ้ะ เพิ่งเลือดจ้ะ เพิ่งดำจ้ะ เพิ่งเลือดจ้ะ ดอกจุ่มเลย กัน นี่โอ้ดอกนี่ อีกดอกหนึ่ง อยู่แถวๆนั่นล่ะ ลงเห็ดบานพี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดไหวก็ลงบาน
เก็บตัวนี้ก็ได้
โอ้ เห็นเห็ดไหว
โอ้ย สองดอกบ่ดอกเดียว
ใช้ ท้องดอกที่ละดอกหนึ่งโอ้ย บ่ได้
ใช่ปะ
เปื่อย จังหวะที่ละแม่ฮะ แม่หากุ้งก่อน ฝั่งเจ้าโคอยู่ นี่ดิเห็นล่ะ โอ้ย หน้าเสมอยังได้เถาอยู่เฮ็ดก็ได้ นี่ ตั้งโจโคอยู่ก็บ่เห็น ดอกงามอยู่ นางเห็นอยู่บ่
บ่เห็น
เอาไปหามากระเพาะจ้ะพี่น้อง โอ้ยมันสิขึ้นล่าเลยนะมันได้
โอ้ยบ่ได้แล้ว
บ่ได้มันขึ้นล่าเลย นี่ดอกนึง แม่เห็นอยู่นั่นดอกหนึ่งป้าเก็บ เอาไปหามากระเพาะ
เห็ดมันอยากเกิดอยู่แต่ว่า มันเน่าก่อน
อันนั้นหมอกลงอัน เป็นเสื้อล่าได้บ้าน อันนั้นหมอกลง ที่มาเอาดอก โอ้ยห่างอยู่ บ่แม่นสิบ่ได้ยังไดคือเก่าอยู่ มองเคยออกก็ออกจ้ะพี่น้อง ยังบ่ได้ก็ได้ ดอกสองดอก เอาพออีกแล้ว มีหลายดอกเลยพี่น้องหุ่นนี่ ดอกขึ้นหน่อยได้เนาะ อู้มีเห็นว่าหุ่นดอกนึง จริงดอกใหญ่กว่านี้อยู่ดอก ดอกมุกกว่านี้อยู่ ในป่าก็มิดจีรีได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ออก ใส่เกิบ
บ่มีหมู่บ่
ดอกนี้ใหญ่กว่าดอกนั้นอยู่ ไปเบิ่งอีกสองห่ม มองเคยออก
สุดท้าย
มองสุดท้ายแล้วพี่น้องก็สิกลับบ้านละบาด ปล่อยบ่นาง
ยังเฮ็ดบ่แม่
เด้
นี่ ไปกินได้บ่นี่
ไปถึงเลือดนี่
แม่นบ่
แน่น เอ้า ฝาแฝดติดกันเลยตัวนี้นะ บ่ได้ตัดขาหยากเลย เบิ่งแค่นี้ก่อน เงินพยาบาลก็ได้แค่นี้เนาะ
แม่นี่เด้
ไป
<laughs> เกือบเหยียบ เกือบนางเหยียบ นี่ ดอกงามอยู่
ไป นี่ เออ ดอกงามจังเลย นี่ อู้ ดอกงาม มันมืด มันบ่ค่อยเห็นหุง มันครึ้มเนาะแถวนี้เนาะ
ต้นไม้
ต้นไม้มันทีแฮง มันครึ้ม ตาบ่ดีบ่เห็นเงิน
นางย่างกลับมานางจึงเห็น
แต่ว่าแม่อยู่หันหันปล่อยเอาก็ดีกันเสือนี่ อยู่ข้างในของตัว
นี่เด้แม่
เอาไป โอ้ อีหลีตัว โอ้ย
แม่นอยู่บ่นั่น
แม่น โอ้ หน้าตาดีต้น อู้ เป็นนะ
อุ้ย ดอกงามเลย
ดอก อันอยู่
ดอกงามเลย อันนี้เลย
ดอกหนึ่ง ไปหาหมากก็พอเนาะ
นึกว่าจะบ่ได้
ได้ ตัวนั้นพยากรณ์ก็ได้หลายดอกได้อยู่นี่
ได้ดอกบ่
เออ จะมาหาข้างในก่อน ทางมันออก เอา กลับบ้านนี่ละบ้านพี่น้อง ได้แกงอยู่เนาะ พุ่นน่ะ
แกงใหญ่
แกงใหญ่เติบได้นี่พี่น้อง เคิ่งกะตา แต่ว่าเห็ดมื้อนี้ก็หายากแน่ ต้องบ่าอีกสองสามมื้อพุ่นพี่น้อง มันยังสิมีพอได้เก็บ เห็ดอยู่นี่มันต้องบ่ามื้อนะ บ่บ่ามื้อก็บ่มี เพราะว่าช่วงเห็ดนี่ สิว่าเห็ดไหวก็บ่แม่นเนาะ ก็พอได้เก็บได้แกงอยู่ เอา คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกลับบ้านละจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า